ป๊าป๊าน้องรู้ทำไม
โอ้ ทำไมคะ
ดู
อ๋อค่ะ หายไปนานเลยนะผม Daddy on Duty ยังอยู่นะผมช่องไม่ได้ขายไม่ได้มีใครมาขอซื้อนะ แต่ถ้ามีใครมาขอซื้อจริงนี้ต้อง <laughs> พูดเล่นก็คือตอนนี้มาอัปเดตกันว่าตอนนี้ผมรอ PR grant อยู่ใช่ไหมครับ ก็แบบ มันไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรเลยอ่ะ มันไม่อยากไม่พูดง่ายๆไม่อยากทำอะไรเลย แล้วก็บวกกับว่าผมรู้สึกว่าการทำคลิปมันทำให้ชีวิตครอบครัวมันลดลงเนาะผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้ แต่ยังคิดถึงเหมือนเดิมครับ คิดถึงการทำคลิปเหมือนเดิม อยากจะทำคลิปทุกวันอ่ะ <laughs> วันนี้ พามาชูมาปิกนิกหน่อย ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแล้วหนาวมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่เบลมอร์ฟอร์เคยมาเบลมอร์ฟอร์หลายรอบแล้ว ทำงานก็พามาชูมาปิกนิก คือกระแสตอนนี้กระแสมาประเทศออสเตรเลียก็ยังร้อนแรงเหมือนเดิมเนาะก็ใครที่ดู Daddy on Duty ตั้งแต่ช่วงแรกแล้วได้มาออสเตรเลียตอนนี้ผมดีใจด้วยนะ เป็นไงมั่งหางานยากใช่ไหมช่วงนี้ แล้วก็ค่าบ้านนี่ก็แพงเหลือเกินเลย อัปเดตหน่อยมาชู ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยมาชูยิ้มยิ้มยิ้มโชว์ฟันสิลูก <laughs> มาชูฟันหลุดแล้ว ฟันหักไปซี่หนึ่งโอ้คิดดูคนดูที่ดูคลิปผมมาตั้งแต่ช่วงแรกช่วงที่มาชูเพิ่งเกิดเงี้ยตอนนี้มาชูฟันหักแล้ว <laughs> มากินกินก่อน หลายคนสงสัย ว่าเฮ้ย Daddy on Duty ขับรถใหม่หรือเปล่า คือผมเพิ่งไปซื้อพาโดมา คือสั่งพาโดเนี่ยครับ สั่งมา 8 เดือน บางคนรอเป็นแบบปี 2 ปีเลยนะ แต่ผมโชคดีได้แค่8สั่งมา 8 เดือนแล้วรถก็มาพอดี ก็ ที่ อยากได้ 4 wheel drive <coughs> เพราะว่าอยากจะทำคลิปที่แบบไปลุยป่า ทัวร์ Outback แบบทัวร์กราฟเลย ผมอยากทำอย่างนั้นเลยแบบไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจซื้อ 4 wheel drive มา เพราะว่ารถที่มีที่บ้านไปอย่างนั้นนี่น่าจะพัง ก็ เก็บตังค์อีกนิดนึง เดี๋ยวจะซื้อ camper trailer ลากไปด้วยลากไปเที่ยว กันเลย ก็
ป๊าป๊าหนาวป่ะ
ฝากติดตามชมนะครับมันคงจะเป็น ช่วงของอะไรนะลูก
หนาวป่ะ
นิดนึง มันคงจะเป็นช่วงของอะไรนะ Outback Series โอ้อย่างนั้นเลยโอ้ไข่อุ่นยังเลย มีไข่ต้มด้วย อ๋อ
น่ะ
ในวันนี้เอาอะไรมามั่ง เปิดโชว์สิ ไม่มีคนมาแล้วเขาไม่หยุดกันเลยเขาไปตลอด เขาไม่รู้เลยว่าตรงนี้มันเดินลงไปน้ำตกได้ อ่ะ ดูหน่อยดิ นี่ หมูปิ้ง ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไมโครเวฟ
ไข่ต้ม ผักลวก โอ้โห ฟิน ขอบคุณครับมามี
แกะแล้วก็
มีองุ่นด้วย
องุ่น candy cotton candy
คือตรงนี้มันจะมีทางลงไปน้ำตกแบบสวยเลยมีในคลิปผมเคยลงไปลองเข้าไปดู
หอยนะ
มีเรื่องนึงที่แบบเสียใจมากเลยก็คือลงทะเบียนเลือกตั้งต่างแดนไม่ทันคือแบบมีกงสุลมาให้ช่วยโพสต์ช่วยอะไรนะผมแบบลืมแบบผมเสียใจมากถ้ามีโอกาสเลือกนะครับผมจะเลือกพรรคสีส้ม เกิดมานะครับมันไม่เคยมีโอกาสได้เลือกตั้งสักครั้งเดียวเลยไม่เคยเลย
ใช่ครั้งที่แล้วที่เขามาซิดนีย์เราไปเลือกตั้งด้วยกัน
เราไม่เคยเลือกตั้งตัวเอง
เฮ้ยสมัยปีที่แล้วที่ตรงเมโทรโฮเทลอ่ะ
ตัวเองเราไม่เคยเลือกตั้ง
ไปเลือกด้วยกัน
อ่ะ จำได้ว่าไม่เคยเลือก โอเค แล้วเพื่อนๆที่ดูช่องคลิป Daddy on Duty ผมก็คิดว่าน่าจะเลือกพรรคสีส้มกันหมดนะผมคิดนะเดาเอา
ครั้งที่แล้วเธอเลือกประชารัฐนะ
ใช่เหรอ
พูดเล่น
โอ้นี่ ผมก็คิดว่าอย่างนั้นโอ้ อิ่มจังเลยนี่วันโอ้โห คือตอนนี้มันอยู่บนยอดเขาอะครับแล้วมันแบบ หนาวเย็นยะเยือก ครับ <laughs>
นี่ด้วยนะต้องถ่ายเต็มตัวด้วยนะ
หนาวแบบโอ้โห ถ้าใครมา Southern Highlands ช่วงนี้คือแบบช่วงหนาวเลยช่วงเที่ยวเลย อุ้ยอันนี้เปิดแล้ววันนั้นมาปิดโอ้โหดีเลยได้ถ่ายคลิปให้คนดูได้ดู
ต้องใส่ เลยมาขึ้นมาเลย
มาชู มาชูน้องต้องหัน
โอ้ดูวิวดูวิว
นู่นตามกล้อง
นี่มาถ่ายแบบไม่ตั้งใจนะเนี่ย วู้ฮู้ฮู้ตายแล้วน่ากลัวจังเลย มาชื่อ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
บ้านคนลูก
ที่ดำ
ตัว
ดำๆหรอไม่รู้สิ
อันไหนครับ
คือวัวป่ะ
น่าจะโอ้ใช่วัวนั่นคือวัว โอ้เย็นเย็นเย็นเมืองไทยกำลังร้อนเลยใช่ไหมตอนนี้ น้ำตกอยู่อีกฝั่งหนึ่งลูกเดี๋ยวเราเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง คือจริงๆแล้วอ่ะที่มาตรงเนี้ยอยากเอารถมาลุยน้ำมันเซียนมากไม่เคยมี 4 wheel drive ใช่ไหมพอมี 4 wheel drive ก็เซียนมากอยากไปขับลุย <laughs> ยังไม่เคยลุยเลยแค่มาลุยตรงนี้มาครั้งที่แล้วก็มารอบหนึ่ง ถ้าใครอยากดูเรื่องรีวิวรถ ของออสเตรเลียนะครับ Toyota Prado เนี่ยลองคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนะครับผมเพราะผมอยากจะทำซีรีส์นี้แบบมานานละตอนนี้ Coffee Series ก็ไม่ได้ทำเลยแล้วก็ประกาศขายเครื่องกาแฟกับ Grinder ไปแล้วด้วยถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ผมถ้าอยู่ไทยผมส่งไปให้เลย แต่ก็โอนตังมาก่อนนะถึงจะส่งไป <laughs> กะจะขายละ เพราะ เครื่องกาแฟที่ร้านก็มีแล้วขี้เกียจด้วยวันหยุดก็ไปกินกาแฟฟรีกลายเป็นว่าไม่ได้ชงเลยก็แล้วไม่ได้ทำคลิปด้วยถ้าใครสนใจติดต่อมาเลย ที่ประเทศไทยตอนนี้เป็นไงบ้างครับไหนหรือว่าน้องๆที่เพิ่งมาถึงประเทศออสเตรเลียแบบเมื่อไม่กี่เดือนมาก่อนเนี่ยเป็นไงมั่งงานหายากไหมค่าบ้านเป็นไงแล้วหายังไงเราอยู่รอดกันยังไงคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่ายอมแพ้นะคืออยากจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้เพราะว่ามาช่วงแรกทุกอย่างมันเปลี่ยนไปใหม่หมดอย่าคิดว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนที่พี่โต้พูดเลยดีกว่าเฮ้ย มัน ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะต้องบอกว่าเอา10คนมาคุยมัน10คนก็ไม่เหมือนกันว่าประเทศออสเตรเลียเป็นยังไงคือ มันต้องอยู่ไปก่อนสู้ไปก่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้ บ้านหายากอันนี้เข้าใจเลยเพราะตอนนี้แบบว่าคนหลั่งไหลเข้ามามากไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับผมประเทศอื่นเขาก็แบบหลั่งไหลกันเข้ามาเพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยก็ต้องแย่งกันหาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ท้อได้แต่อย่าเพิ่งถอยถ้าสมมุติ เราแบบ เสียตังค์มาหลายบาทเพื่อมาเดิมพันแล้วเนี่ยถ้าถอยตอนนี้มันเสียดายไงเนาะอ่ะนู่นน้ำตก โอ้ผมเคยลงไปข้างล่างนู้นถ่ายคลิปน้องสนุก โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่เป็นแบบน้ำตกเลย แล้วตรงนั้นจะมีทางให้ขับลุยน้ำด้วย โอ้ หนาว
เดิมมุมเดิม
ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่า เย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง เขามาตกปลาเท้ากันตรงเนี้ย ดูสิ โอ้ น่าเล่นเนาะ ไปชูไปเดินลุยน้ำมาตรงนู้นนี่ก่ะ
ถ้าปลากัดตอนที่เล่นอยู่
ปลากัดเหรอ
เขา
<laughs>
คนขับมาเปิดประตูลงมาดู ว่าขาดไม่ขาด
ชอบธรรมชาติที่นี่มาก โอ้ยแต่หนาวจังเลยเนี่ย โอ้ ระวังลื่นนะลูก
น้ำเยอะจังเลย อาจารย์ไม่เฟรมกับไม่มีรองเท้าอ่ะ
ได้สิแล้วแต่น้องเลย
น้ำมันโอเคอยู่ ไม่หนาวเลย
ไม่หนาวเลยหันมาอีกทีมาชูตกน้ำไปแล้ว เนี่ยครับอันที่บอก ต้องลุยน้ำไป มีให้ลุยตรงนี้นิดเดียว โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นยอดน้ำตก ที่เราไปมองดูเมื่อกี้ นี่เราอยู่ยอดของมันอยู่
น้องชื่ออย่าจับนี้
ป๊าป๊าต้องเอาถุงเท้าออก
ทำเองเลยลูก แค่นี้พอละ <laughs> ครับวันนี้แค่แบบมาถ่ายหายคิดถึงคืออยากจะบอกว่า สถานะตอนนี้ Daddy on Duty ก็รอ PR Grant อยู่ ภายในปีนี้แหละไม่รู้จะเดือนไหนถ้ามันได้ก็แบบคงจะแบบไม่ต้องมีกระจิตใจตอนนี้มันเหมือนรอบางอย่างอะไรที่แบบโดยไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยรู้ว่าภายในปีนี้แต่ไม่รู้เดือนไหนซึ่งมันก็แบบหน่อยๆก็เลยไม่อยากทำคลิป ครับ เฮ้ย อยากดูคลิปอะไรอ่ะฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้นะครับแล้วผมจะถ่ายให้ดูมันทำงาน5วันมีเวลาหยุด2วันมีเวลาถ่ายพิมพ์มาเลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ครับนี่มาชูจะโชว์ว่ายน้ำให้ดูนะครับผมว่าว่ายยังไงกระโดดลงเลยลูก <laughs> โอเคกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวมืด อ่ะโชว์ในน้ำ สบายใจไหม